รัฐสภาวันนี้เนี่ย เราก็มีวัตถุประสงค์อยู่ 2-3 เรื่องหลักๆนะ หนึ่ง เรามา ยืนหยัดยืนยันมาแสดงเจตนารมณ์ของประชาชน ว่าเราไม่เอานายกนะที่มาจากพรรคเพื่อไทย นะที่มาจากระบอบทักษิณ นะไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือว่าการดำเนินการหรือว่าการเรียกว่าการตั้งรัฐบาล เราไม่เอาการตั้งรัฐบาลเราไม่เอานายกที่มาจากพรรคเพื่อไทย นะเพราะว่า นะจากการบริหารมา2 ปีเนี่ยมันชัดเจนนะ2 ปีที่ผ่านมานั้นน่ะสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าเขาได้สร้างความเสียหายให้กับสังคมประเทศชาติอย่างยิ่งเลยนะสารพัดเรื่องนะโดยเฉพาะเรื่องที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของ คลิปหลุดนะนี่แหละมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเรื่องกรณีคลิปหลุดฮุนเซนอุ๊งอิ๊งนะที่สนทนากันเนี่ยนะตอนนั้นอุ๊งอิ๊งก็อยู่ในฐานะนายกของไทยนะซึ่งสนทนากันแล้วเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อส่วนตัวไม่ได้ทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะสนทนากันโอ้โหบอกว่านะ ทหารไทยนี่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาอย่างเงี้ยเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ โอ้มันแย่มากเลยเขาก็คือฮุนเซนกับอุ๊งอิ๊งนะเพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่ ใช้ไม่ได้นะแล้วทางฮุนเซนคือข้าศึกนะของประเทศไทยผู้รุกรานอธิปไตยไทยนั้นอยากได้อะไรอุ๊งอิ๊งก็ให้หมดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็เตรียมกันเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเพื่อที่จะให้ประโยชน์กับทางฮุนเซนแทนที่จะให้ประโยชน์กับประเทศไทยเอาละจนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วอ่ะยิ่งชัดเจนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่านะทำเพื่อส่วนตัวไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมไม่รักษาเกียรติภูมิของชาติอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้มันชัดเจนนะชัดเจนว่าคนไทยรับไม่ได้นะมันทำให้ฮุนเซนนั้น เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาสั่งการรัฐบาลไทยได้ข่มเหงรัฐบาลไทยได้นะรัฐบาลไทยสามารถสั่งการทหารให้เปิดด่านให้ถอยออกไปได้หรือสั่งการได้ทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงกล้าที่จะรุกรานอธิปไตยไทยจนมาโอ้โห ยิงอาวุธมาใส่ คนไทยเสียชีวิตเลือดเนื้อนะไม่น้อยเลยรวมทั้งทหารไทยเราก็ต้อง เสียชีวิตเลือดน้อยเลือดเนื้อพอสมควรทีเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะลักษณะอย่างนี้เนี่ยคนไทยรับไม่ได้นะแล้วการสุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียอธิปไตยเสียผืนแผ่นดินเนี่ยคนไทยรับไม่ได้เด็ดขาดนะในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วว่าเป็นผู้ที่ผิดจริยธรรมร้ายแรงนะฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงโดยเฉพาะประเด็นนี้แหละเรื่องคลิปอัปยศเนี่ยนะอุ๊งอิ๊งฮุนเซนนี้รวมทั้งที่ผ่านๆมาก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาสิโนซึ่งมันเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างยิ่งนะการพนันนะหัวหน้า สิ่งเลวร้ายสูงสุดอะอบายมุขอบายแปลว่าพินาศชิบหายเดือดร้อนทุกข์ทรมานเสื่อมต่ำที่สุดแล้วนะอบายนี่คือหัวหน้านะหัวหน้าแห่งความพินาศชิบหายหัวหน้าแห่งความเดือดร้อนเลวร้ายอ่ะอบายมุขการพนันไม่ว่าจะเป็นคาสิโนการพนันออนไลน์เขาก็พยายามผลักดันไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรมนะที่รวม112ทุจริตอาญาร้ายแรงเนี่ยเขาก็พยายามผลักดันนะแต่ก็ถูกคนไทยเรานะคนดีทุกภาคส่วนช่วยกันต้านอย่างนี้เป็นต้นนะยิ่งนะถ้านะนิรโทษกรรมที่รวม112เนี่ยนะ112คือกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์คือ ความมั่นคงของชาติคือศูนย์รวมน้ำใจของคนในชาติคือประโยชน์สุขของชาติเราเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ใครจาบจ้วงล่วงละเมิดได้นะอาฆาตมาตร้ายได้นะมุ่งทำร้ายทำลายได้ก็ประเทศไทยเราก็ไม่มีความมั่นคงและสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านดูแลชาติด้วยนะท่านรักษาผลประโยชน์ของชาติผลประโยชน์ของประชาชนดูแลชาติดูแลศาสนาพูดภาษาบ้านๆเลยท่านก็ดูแลชาติดูแลศาสนาท่านส่งเสริมอ่ะใช่ไหมส่งเสริมศาสนาทำนุบำรุงศาสนา นะดังนั้นเป็นความมั่นคงเลยดูแลประชาชนนะให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้เป็นต้นนะคือถ้า นิรโทษกรรมรวม112นี่ก็ประเทศไทยก็ไม่มีความมั่นคงนะจะมีแต่ความเดือดร้อนนะแล้วยิ่งถ้าเป็นทุจริตอาญาร้ายแรงเนี่ยพวกทุจริตพวกคดโกงเนี่ยคดโกง เท่าไหร่เท่าไหร่เป็นกว่าแสนล้านเงี้ยไม่ต้องรับโทษเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะพวกคดโกงทั้งหลายก็ไม่ต้องรับโทษพวกอาญาร้ายแรงพวกทำลายชีวิตคนอื่นทำร้ายทำลายชีวิตคนอื่นก็ไม่ต้องรับโทษอะไรแบบนี้ก็คือพวกทำชั่วทั้งหลายเนี่ยไปทำชั่วข่มเหงเอารัดเอาเปรียบใครก็ตามกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวก็ตามไม่ต้องรับโทษใดๆเลย แบบนี้ก็ทำชั่วเอาทำชั่วเอาทำชั่วเอาบ้านเมืองก็เดือดร้อนนะหาความอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะยังมีโครงการอื่นๆเยอะแยะมากมายที่เขาพยายามทำนะแต่ MOU 4344 ก็พยายามไม่ยกเลิกนะซึ่งมันนะเสี่ยงสุ่มเสี่ยงที่เราจะสูญเสียอธิปไตยเพราะใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 หรือไม่ได้ใช้ เส้นที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทำเอาไว้นะอย่างนี้เป็นต้นมันยังมีเรื่องอื่นๆที่เขาทำเยอะแยะไปหมดอ่ะมันเป็นเรื่องเลวร้ายสารพัดอย่างอ้าวจะให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้99 ปีนะจะให้ต่างชาติเนี่ยสามารถครอบครองคอนโดได้นะ 75% อย่างนี้เป็นต้นนะ เรื่องแลนบิดก็จะให้ต่างชาติมามีสิทธิในผืนแผ่นดินจำนวนมากนะเป็น 300,000 ไร่อย่างนี้เป็นต้นนะ มันสารพัดเรื่องเลยที่โอ้โหเราดูแล้วนี่มันแย่หรือจะพยายามผลักดันพรบศูนย์กลางการเงินซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนควบคุมการเงินเองนะควบคุมการเงินเองแล้วมันก็จะเปลี่ยนสกุลเงินที่ไม่ได้ เป็นที่ในหลวงท่าน ลงพระปรมาภิไธยอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเกี่ยวข้องกับคนไทยที่เป็นกลุ่มคนดีที่ช่วยกันดูแลอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนชั่วเนี่ย ไปควบคุม เรื่องของการเงินเองอย่างนี้เป็นต้นนะสกุลเงินเองอย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นยึดอำนาจทุกอย่างเนี่ยไปไว้กับตัวเองเนี่ยนะอย่างนี้เป็นต้นมันจะเสียหายยังมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายแม้แต่ฟรีวีซ่าเนี่ยก็โอ้โห ไอ้พวกสีเทาพวกชั่วๆเข้ามาเยอะเลยนะในประเทศไทยของเราพวกชั่วนี่เข้ามาเยอะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะมันไม่ได้คัดจริงๆแล้วประเทศที่เขาเจริญเขาจะคัดนะคัดนักท่องเที่ยวดีๆนะไอ้ประเภท พวกมาเฟียเนี่ยเขาไม่เอาเข้ามานะอย่างนี้เป็นต้นนะเขาจะคัดอันนี้เล่นโอ้โหเข้ามาได้เยอะแยะไปหมดเลยนะแจกเงินดิจิตอลเอาเงินของประเทศไปผลาญซะจนไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ได้เกิดการเป็นรายได้เป็นผลผลิตที่งอกเงยนะแล้วประเทศต้องเป็นหนี้เป็นสินแถมไปเอาเงินที่จะต้องใช้หนี้เงินที่ยืมมาที่ไปใช้หนี้เขาไปใช้ดอกเขาเนี่ยนะเอามาใช้แจกนี่แหละซึ่งจริงๆมันผิดวินัยการเงินการคลังอย่างนี้เป็นต้นนะทั้งหมดประชาชนก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะเราไม่ได้ดูแลประชาชนเรื่องความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนไม่ได้ดูแลนะที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมีแต่สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสารพัดอย่าง เราก็ดูว่าโอ้โหแบบนี้นะรัฐบาลระบอบทักษิณพรรคเพื่อไทยนี่หมดความชอบธรรมนะที่จะบริหารประเทศชาติเพราะฉะนั้นเราจึง ไม่ยอมรับนะเรามาต่อต้านมาคัดค้านนะการตั้งรัฐบาลแล้วก็แคนดิเดตนายกนะที่มาจากพรรคเพื่อไทยนะเพราะงั้นเราก็มาต่อต้านอันนี้เราไม่เห็นดีด้วยส่วนว่าทางรัฐสภานั้นจะ โหวตใครเลือกใครอันนั้นก็เป็นไปตามกลไกของรัฐสภาแต่อย่างไรก็ตาม แม้จะโหวตใครเลือกใครมาเป็นนายกนะก็จะต้องรับฟังเสียงของประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินมีสติปัญญามีความซื่อสัตย์สุจริตมีความเสียสละรักชาติรักแผ่นดินได้นะว่าจะต้องไม่ทำสิ่งเลวอะไรจะต้องทำสิ่งดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องรับเงื่อนไขของประชาชนได้นะเราก็มาให้เงื่อนไขกับรัฐบาลใหม่ด้วยนะผู้ที่จะมาเป็นนายกผู้จะมาเป็นรัฐบาลใหม่ก็ต้องรับเงื่อนไขจากประชาชนผู้นะมีสติปัญญามีความซื่อสัตย์มีความเสียสละในการ รักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะอย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นนะก็ในเรื่องของการรับ รับเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาทำ MOA MOU กันนี่นะว่าในเรื่องของ ยุบสภาเราก็แล้วแต่คุณเถอะอันนั้นก็ดูตามความเหมาะสมไปตามนั้นแต่ในประเด็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะทั้งฉบับนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราไม่เห็นดีด้วยเพราะอะไรเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้เสียหมดทั้งหมดมันอาจจะมีบางประเด็นบางข้อที่ ควรจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมไปตามสถานการณ์ก็แก้บางประเด็นบางข้อเราไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่จะไปแก้ทั้งฉบับเลยโดยเฉพาะ ไปรวม11ไปรวมการแก้112โดยเฉพาะหมวด1หมวด2เนี่ยเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวกับความมั่นคงนี่ไม่ควรจะไปแก้ไขไม่ควรจะไปแตะหรือแม้แต่เรื่องของจริยธรรมก็ไม่ควรจะไปแก้ไขจริยธรรมของนักการเมืองเป็นประโยชน์อยู่แล้วที่จะคัดกรองนักการเมืองที่ดีเข้ามาทำงานคัดพวกที่ไม่ดีออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะหรือหมวดที่เกี่ยวข้องกับ112หรือหมวดที่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เนี่ยไม่ต้องไปแก้ถ้าจะแก้ก็แก้เฉพาะบางจุดบางประเด็นนะที่ถ้าแก้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นมันยังไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ก็แก้บางข้อบางประเด็นได้แต่จะไปแก้ทั้งหมดเลยมันไม่มีความจำเป็นเราต้องไปเสียเงินจำนวนมากเลยนะที่จะไปแก้ทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วไปทำทำไมนะแต่โดยภาพรวมรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่นี้เนี่ยยังใช้ได้ถ้าทำตามรัฐธรรมนูญถ้าทำตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปัญหาต่างๆจะน้อยมากเลยและความอยู่เย็นเป็นสุขจะเกิดขึ้นเพราะรัฐธรรมนูญนั้นไปอ่านเนื้อหาเลยมุ่งให้ทำประโยชน์ไม่ให้ทุจริตไม่ให้คดโกงให้ทำประโยชน์ต่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนคุณทำตามนั้นนะมันก็มีแต่ประโยชน์เท่านั้นเองจะไปแก้ทำไมล่ะใช่ไหมจะไปแก้ทั้งฉบับทำไมถ้าเห็นข้อพร่องบางอันก็แก้แค่บางอันก็พอแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นไม่ใช่ความผิดของรัฐธรรมนูญ
ค่ะแสดงว่าที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากรัฐธรรมนูญแต่เกิดจากการที่นักการเมืองไม่ทำตามในรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องนักการเมืองไม่ทำตามรัฐธรรมนูญต่างหากเล่าเพราะรัฐธรรมนูญนั้นให้ทำประโยชน์ ให้ทำประโยชน์ให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนอย่าทุจริตอย่าคอร์รัปชันถ้าทุจริตคอร์รัปชันทำชั่วแง่นั้นเชิงนี้เขาก็จะต้องลงโทษนะนั่นแหละรัฐธรรมนูญเนื้อหาหลักคือลงโทษคนที่ทำชั่วทำให้เกิดผลเสียต่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะรัฐธรรมนูญเนื้อหาหลักเป็นอย่างนี้และให้ส่งเสริมการสร้างประโยชน์ให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนในเมื่อเนื้อหาเป็นอย่างนี้จะต้องไปแก้ทำไมล่ะในเนื้อหาหลักถ้าย่อยๆบางข้อที่ มันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นะกับสภาพที่เป็นอยู่ก็แค่บางข้อเล็กๆน้อยๆก็แก้บางประเด็นไปซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ภาพรวมเนี่ยขอให้ทำตามเถอะทำตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีเสียหายหรอกมีแต่ประโยชน์เท่านั้นเพราะงั้นการรัฐธรรมนูญไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์นะไม่ใช่ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายแต่นักการเมืองเลวสันดานเลวของนักการเมืองนี่แหละที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายอันนี้จะต้องแก้สันดานเลวของนักการเมืองถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องไล่ออก มันไม่อยู่อย่างเงี้ยมันถึงจะแก้ปัญหาได้ปัญหาตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญนะปัญหาของชาติบ้านเมืองไม่อยู่ที่รัฐธรรมนูญปัญหาของชาติบ้านเมืองอยู่ที่นักการเมืองเลวในรัฐสภานะซึ่งจะต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ถ้าแก้นิสัยนักการเมืองเลวไม่ได้ก็ต้องไล่ออกและให้คนดีเข้าไปแทน
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในการโหวตครั้งนี้เนี่ยทางเพื่อไทยเองเนี่ยได้เข้ามาบริหารประเทศแล้วเขาบอกว่าเขาจะประกาศยุบสภาเลยในมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้
เชื่อเขาไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
เชื่อเขาไหมล่ะ ประเด็นคือเชื่อเขาไหมล่ะนะก็ พฤติกรรมของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยเขาก็กลับกรอกอยู่แล้วนะเขาเป็นคนโกหกตอแหลกลับกรอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วตั้งไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องตั้งแต่อ้าวบอกจะไม่ทิ้งพรรคส้มนะจะอยู่ด้วยกันไปตลอดอ้าวถึงวันหนึ่งทิ้งเขาเฉยเลยตัวเองมาเป็นนายกเฉยเลยนะแล้วก็มาจับกับขั้วตรงข้ามเฉยเลยอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็โกหกเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตลอดจนแม้กระทั่งครั้งท้ายเนี่ยบอกว่าถ้าเลือกเขานะถ้าเลือกเขาก็อ้าวก็ร่วมกัน เป็นรัฐบาลอะไรไปก็ว่าไปนะถ้าเลือกเขาเขาก็ไม่ยุบสภาแต่ถ้าไปเลือกฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาเขาจะยุบสภาเนี่ยก็พรรคแดงเขาว่าเงี้ยแต่แล้วเขาก็บอกยังไม่ยื่นยุบนะ เพียงแต่เตรียมการไว้เท่านั้นว่าจะทำเสร็จแล้วพอเขาประกาศว่าเขาไปเลือกอีกฝ่ายหนึ่งบอกยื่นยุบไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอ้าตกลงมันยังไงกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยนะกลับกรอกอยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเอ้าพอเรื่องเขายื่นยุบไม่สำเร็จอ้าวเรื่องตีกลับคืนมา บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะจะให้โปรโมชั่นพิเศษ <laughs> มาเลือกเราเถอะเราจะให้ข้อเสนอพิเศษคือยุบสภาทันทีเลยเลือกเราปุ๊บนะ ประกาศนโยบายปั๊บก็แถลงนโยบายปั๊บก็ยุบสภาทันทีเลยอย่างนี้เป็นต้นถามว่าเชื่อได้ไหมล่ะมันประเด็นคือเชื่อไหมล่ะ เขาจะหลอกได้เฉพาะคนโง่เท่านั้นนะ หลอกได้เฉพาะคนโง่เท่านั้นแต่คนหลอกคนฉลาดไม่ได้หรือหลอกคน ไม่ต้องฉลาดมากหรอกจะฉลาดน้อยๆนี่ ก็ยังรู้เท่าทันนะยกเว้นมันโง่สุดๆนะ มีแต่คนโง่สุดๆเท่านั้นแหละที่หลงเชื่อเขาอ่ะนะคือคำพูดเชื่อไม่ได้ คำพูดเชื่อไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะเชื่อไม่ได้หรอกเราถึงจะไม่ไว้ใจที่จะให้มาบริหารประเทศไงเราไม่ไว้ใจหรอกแล้วจะบริหารชายแดนยังไงอธิปไตยยังไงโอ้โห เนี่ยฮุนเซนก็ข่มเหงได้อยู่อย่างเงี้ยนะโอ้โหเสี่ยงมากที่จะสูญเสียอธิปไตยหรือทำให้ประเทศชาติเสียหายหรือจะไปบริหาร แก้ปัญหาใดๆพัฒนาสิ่งใดๆก็ไว้ใจไม่ได้ ว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศแต่ค่อนข้างจะมั่นใจใช่ไหมประชาชนส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะสร้างปัญหาให้กับประเทศที่รุนแรง
อาจารย์คะแล้วมีข้อมูลมาว่าทางคุณทักษิณชินวัตรเองเนี่ยท่านบินออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันมีผลอะไรกับในการบริหารคำสั่งของพรรคการเมืองไหมคะในมุมมองของอาจารย์
คือมันก็เป็นความผิดพลาดของคุณทักษิณนะที่จะผิดพลาดไปตลอด คือพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้พ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็กล่าวเอาไว้ว่าคนที่นาคิดพูดทำตามกิเลสที่เห็นยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเห็นแก่ตัวจัดๆนี่นะ เห็นแก่ตัวจัดๆโดยไม่สนถึงว่าคนอื่นจะเดือดร้อนอย่างไรจากความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะก็จะกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวแล้วก็ข่มเหงคนอื่นเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยจะก้าวพลาดเสมอ จะก้าวพลาดเสมอ นี่ก็เป็นความก้าวพลาดของคุณทักษิณเขาเข้าใจว่าเขา จะหนี เขาเข้าใจว่าเขาจะหนีการลงโทษได้เพราะเขาคงคำนวณแล้วแหละว่า เหตุการณ์ต่างๆนี่นะก็คงเป็นไปไม่ได้ที่คุณชัยเกษมจะถูกเลือกเข้าไปนะเพราะว่าทางพรรคส้มก็ยืนยันเลือกน้ำเงินแล้วก็แม้แต่พรรคของเขาเองเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเลือกคุณชัยเกษมหรือเปล่านะพรรคแดงเนี่ยจะเลือกชัยเกษมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเผลอๆจะมาเทเลือกน้ำเงินหรือเปล่านะ เพราะคุณทักษิณไม่อยู่อ่ะพอเขาคำนวณอย่างนี้เขาก็ไม่อยู่ในประเทศนี่ไม่รู้เขาจะกลับมาหรือเปล่านะที่บอกที่แรกบอกจะไปสิงคโปร์เนี่ยนะแต่เขาก็บอกว่า ก็ไม่เปลี่ยนใจไปดูไบ เพราะว่าอ้างโน้นอ้างนี้แหละนะอ้างสารพัดอ้างแล้วเขาก็อ้างว่า ไปช้าสนามบินปิดก็เปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหแล้วเขาดูตั้งแต่เมื่อคืนนะเขาโอ้โหบินวนตั้งหลายรอบ <laughs> นะนั่นแหละแสดงว่ายังติดต่อข้างหน้าไม่สำเร็จใช่หรือไม่นะติดต่อทางที่จะไปลงอ่ะนะก็ต้องวนวนวนโอ้โหถ้าเกิดซวยนะแล้วติดต่อลงไหนไม่ได้เนี่ยนะต้องบินไปจนน้ำมันหมดเดี๋ยวจะไปยังไง <laughs> ซวยเลยนะเอาเถอะตกลงก็เขาก็ไป ได้เมื่อคืนนี้ก็ไปถึงดูไบ ก็ดูเจตนาว่าคือ เขาบอกว่าเขาจะไปตรวจโรคนะไปตรวจไปหาหมอเพื่อจะตรวจโรคเขานะ ไปสิงคโปร์ก็จะไปหาหมอไปดูไบก็จะไปหาหมอนะ เขาไม่น่าที่จะไป ไกลขนาดนั้นนะเพราะว่า ในประเทศไทยนี่มีหมอที่เก่งที่สุดเลยนะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ชั้น14
ชั้น14หมอที่รักษาชั้น14นะปางตายเลยนะ180 วันปางตายเลยหายไปในวันเดียว โอ้โห มันหมอวิเศษนั่นน่ะทำไมเขาไม่ไปรักษากับหมอวิเศษ ที่รักษาคนไข้ปางตายน่ะหายฉับพลันทันทีเลยนะโอ้โหแต่โจรักษาเขาเองนั่นแหละหายทำไมเป็นโรคความจำเสื่อมไง ฮะลืมหมอชั้น14ไปได้เนาะรักษาชั้นดีเลย <laughs> มันเขาก็ไปอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะงั้นเนี่ย เขาคิดผิดเขาคิดว่าเขาจะหนีความผิดได้จริงๆหนีไม่ได้หรอกวิบากร้ายจะตามไล่ล่าเขา รอบนี้เขาออกไปอ้าวเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าอยู่เข้าคุกมันก็มีความเสี่ยงหลายเรื่องเนาะมันอันตรายหลายเรื่องมีความเสี่ยงหลายเรื่องสำหรับเขาเขาก็ไม่กล้าเพราะว่าเขาไปทำไม่ดีมาเยอะนะมีศัตรูเยอะเขาก็กลัวจะถูกทำร้ายกลัวจะถูกฆ่าอย่างนี้เป็นต้นนะกลัวจะถูกประหารกลัวจะถูกฆ่าในคุกหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็ว่ากันนะว่าเขากลัวมากเลยถ้าเข้าคุกมันหนีไม่ได้ไงมันจะถูกแคบๆไงมันจะหลบไปไหนยากอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นมันเสี่ยงที่จะได้รับอันตราย <laughs> เขาก็ ไปดีกว่านะแล้วคิดดูสิโอ้โห การไต่สวนนะทั้งหลักฐานทั้งพยานนะ ภาพรวมนะใช่ไหมที่เขามาเล่ากันนะค่อนข้างชัดเจนเลยใช่ไหมว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตไม่ได้ป่วยวิกฤตก็ต้องกลับไปนอนคุกอีกเราจะต้องโอ้โหอีกเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมไม่ใช่แต่1 ปีนะมันจะถือว่าเป็นโมฆะหรือไม่กลายเป็น8 ปีบวกความผิดที่ทำเพิ่มเข้าไปอีกล่ะใช่ไหมมันก็จะยุ่งกองร้อยเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นเนี่ยเสี่ยงที่เขาจะติดคุกเขาก็เลย ไปเลยทีนี้เขาก็เลยไปเลยนะนี่ก็นั่นแหละทีนี้พอไปอย่างนี้นี่นะ ลักษณะนี้ถ้าเขามีความผิดตำรวจตามจับได้นะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาจะมีความสุขนะเพราะมันจะมีตำรวจที่ตามจับได้นะอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่มีความสุขหรอกก็เท่ากับถูกขังนั่นแหละเพราะถูกตามจับตลอดจะทรมานอีกนะก็เท่ากับถูกขังเพราะฉะนั้นอยู่ไหนก็ทรมานเพราะว่าทำผิดและคิดผิดและยิ่งทำให้พลังของตัวเองเนี่ยอ่อนลงไปด้วยเพราะตัวเองไม่อยู่ลูกน้องก็สบายเลยว่าเจ้านายไม่อยู่กู ทำหย่อๆแย่ๆไปหลอกล่อเอาเงินไปก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเขายิ่งทำให้กำลังของเขานี่อ่อนแอเรียกว่าระบอบทักษิณก็จะพินาศไปเลยนะแบบนี้ก็กระจุยกระจายพินาศเลยนั่นแหละประเด็นสำคัญ
อาจารย์คะแล้วถ้า ตอนนี้สังคมก็มี
ตอนนี้คุณตั้มกำลัง
อ๋ออย่างงั้นเราไปฟังคุณตั้มก่อนโอเค
อันนั้นน่ะเราไปฟังคุณตั้มหน่อยไหม